ไหว้ของหลวงปู่
อืม
ตอนนั้นก็ไปขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินล้านขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินล้าน ก็ไม่รู้ว่าตังค์จากไหนมาเช่าเรื่อยๆเก็บเช่าเก็บไว้เช่าเก็บไว้จน
อ่า ครับ ทั้งปีอ่ะ
เออผมโอ้โห
ทั้งปีผมผมว่าผมซื้อขายพี่เกือบสิบล้านนะ เกือบสิบล้านนะ
ใช่ใช่แบบ เงินล้านมาจริงพี่ผมเลยได้ว่าบทนี้พาประสบการณ์ผมเลยนะ
ครับ อืม
มาเช่าพระ วันอังคารกับวันอังคารใช่ไหมตลาดพระพันทิพย์อะ
อืม ครับ
แล้วผมไม่ได้พระเลยพี่
อ่า
มีเงินนะ จะหาเช่าพระไม่ได้คือแบบฟอร์มที่เราจะหามันไม่มีอ่ะไม่มีที่จะมาไลฟ์อ่ะ
อืม ครับ
พอวันศุกร์มาอีกตลาดพระ ก็ไหว้หลวงปู่บอกหลวงปู่ว่าจะไม่มีพระเลยหาพระเช่าไม่ได้เลยหลวงปู่ แค่นั้นแหละพี่หมดไปล้านกว่าหมดไปล้านกว่า <laughs> เต็มเลยพระสวยไหนไม่
สวัสดีครับ สวัสด
สวัสีดีครับ
พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็น อี พี ที่สิบเจ็ด แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จัก พี่ชายหนึ่งท่านนะครับ ที่สะสมพระเครื่องหลวงปู่ จน เดินทางมาถึงเป็นนักขายมืออาชีพเลยนะ ยังไงเดี๋ยว เรามาติดตามกันว่าเขาเป็นใคร อ่า แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมบัญชามีทรัพย์ครับจากเพจบัญชาหลวงปู่โตครับ
ครับ อืม โอ้โห ต้องบอกเลยว่าที่เห็นนี่คือ
ส่วนหนึ่ง
เน้นไปทางสวย
ใช่เน้นพระสวยเป็นหลัก
อ่า เน้นพระสวยเป็นหลักนะครับ อ่าแล้ว ปัจจุบันนี้คือยังทำอาชีพ
ปัจจุบันนี้ก็
เมื่อก่อนทำอะไรดีกว่าพี่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานขายครับ
อืม นั่งงานขายเซลแมน
เป็นเซลแมนใช่
อืม เกี่ยวกับ
สินค้ายี่สิบบาทปลั๊กไฟพวกนี้ครับ
อ๋อ ผมเห็นมีพวกหลอด
หลอดใช่
ไฟใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อืม แล้วทุกวันนี้
มาเล่นพระหลวงปู่เป็นหลักครับ
<laughs> ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนเขาเล่นพระแบบสภาพสวยนะ จนทุกวันนี้จากสะสมลงโชว์ Facebook มีแต่ คนขอเช่า คนขอเช่า
ใช่
คนขอเช่าสรุปแล้วขายไปปุ๊บก็มาซื้อใหม่
เยอะ ซื้อใหม่
หาสวยๆมาใหม่ก็โดนขอเช่าอีก
ประกวดใหม่
ประกวดประกวดก่อนเนี่ยเน้นประกวดก่อนเพราะว่าเน้นที่ความสวย
ใช่ ใช่ เน้นพระสวยประกวด
จน จนไม่มีเวลาทำงานหลักเลยว่างั้นก็เลยล้าว
ใช่ใช่
<laughs> อ่ะ แล้วอยากอยากรู้ว่า ให้พี่เริ่มเลยดีกว่าว่าเนี่ยเริ่มสะสมได้ยังไงทำไมถึงมาสายนี้
ผมครั้งแรกดูเอ่อ เล่น Facebook พี่แล้วก็
ครับ
ไปเจอไลฟ์สดไลฟ์หนึ่งแล้วก็ไปเห็นพระปิดตาหลวงปู่
อืม อ่า
ตอนนั้นก็ รู้สึกชอบขึ้นมาพอชอบเราก็ ประมูลใส่ใส่ใส่เช่าครั้งแรกเลยเช่าพระแพงที่สุดในชีวิตเลย
อ่า
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยปิดตาปลดหนี้ยันตี
โอ้ ก็หลายปีอยู่
หลายปีมันสามสี่ปีแล้วที่เช่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
เราพอเราเช่าแล้วก็มาบูชาแล้วก็ไป ไหว้ของหลวงปู่
อืม
ตอนนั้นก็ไปขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินล้านขอให้หมดหนี้หมดสินมีเงินล้าน ก็ไม่รู้ว่าตังค์จากไหนมาเช่าเรื่อยๆเก็บเช่าเก็บไว้เช่าเก็บไว้จน
อ่า ครับ
โควิดมา
อืม
อ่าโควิดมาปุ๊บ ห้างศูนย์ศูนย์พระปิดแล้วก็มารู้จักกับพี่ตู่
ครับ
นั่นแหละพี่เงินมาเอามาขายพี่ตู่ อาทิตย์หนึ่งสองครั้งเป็นล้านนะพี่ทั้งเดือนอ่ะ
เอาง่ายๆนะ ทั้งปีอ่ะ
เออผมโอ้โห
ทั้งปีผมผมว่าผมซื้อขายพี่เกือบสิบล้านนะเกือบสิบล้านนะ
ใช่ใช่หมด เงินล้านมาจริงพี่ผมเลยได้ว่าผลนี้พาประสบการณ์ผมเลยอะ
ครับอืม ก็อย่างว่านะถ้าพระสวยเรียกผมได้ทุกเมื่อ
สู้และให้ราคาดีอะ
<laughs> ครับ อ่ะ คราวเนี้ยผมอยากอยากอยากคุยกับพี่อ้วนนะเรื่อง
ครับพี่
สเปคการเก็บพระว่าสเปคคุณนี่ต้องอยู่ระดับไหนยังไงอ่า
เวลาผมเช่าพระนะครับเน้นเน้นหลักเลยนะผมจะเคยเป็นนักสะสมมาก่อนนะครับ
ครับ
จะเน้นเน้นพระพระเดิมพระสวยเป็นหลัก
ครับ
ครับคือว่าสมมุติเราเช่ามาแล้วเราปล่อยไม่ได้แต่เราเรามันเป็นพระสวยที่เราเก็บ
คืออย่างน้อยๆขายไม่ได้
ก็ยัง
ก็ยังสวยเราก็เก็บได้
ยังสวยยังอยู่ เพราะเคยเมื่อก่อนเราไม่รู้ไงว่าพระสวยเป็นแบบไหน
อืม ครับ
ชอบก็ใส่ใส่ประมูลใส่อย่างเดียวแต่เวลาออกเนี้ยเวลาจะใช้ตังค์อ่ะ
อืม
โอ้ยขาดทุนเละเทะ
อืม
อืม
ก็ตอนแรกก็คือตอนแรกยังไม่รู้สภาพ
ใช่
ก็กว่าง่ายๆกว่าจะเป็นโดนไปเยอะไหม
เยอะเหมือนกัน <laughs> ประสบการณ์
โอ้โหนี่แต่ที่เห็นตอนนี้นะครับ
นี่งานนี่งานล่าสุดนะพี่
ที่เห็นเรียงหน้านี่นี่คืองานประกวดล่าสุดเลยนะที่จังหวัดระยองนะ
ใช่ใช่ ระยองใช่ครับ
อืมงานนั้นผมก็ไปเป็น กรรมการด้วยนะต้องบอกเลยว่าพระลังนี้มาที่กรรมการกุมหัวเลยครับ โอ้โหแทบจะครองแชมป์อยู่แล้วนะ
<laughs> พวกถามเลย
อืม
พี่งานนี้พี่ไปไหม
<laughs> จะได้ไม่ไป โอ้ต้องบอกเลยนี่นี่อย่างวันนี้ขออนุญาต
อ่าครับ
นี่จัมโบ้หนึ่งนะจัมโบ้หนึ่งสวยเลยนะครับ
จัมโบ้หนึ่ง องค์องค์แรกผมเช่ามาตั้งแต่สี่แสนห้านะครับ
อืม
จนตอนตอนตอนนี้มาเป็นล้านแล้วหลักล้านแล้ว
โหนี่และองค์นี้เป็นพระเก่าผมด้วยนะ
หลายมือแล้ว
โอ้ย
นี่ผมเช่ามาจากพี่ตั้ม
ก็นั่นแหละ
อืมพี่ตั้ม
ผมเป็นคนขายพี่ตั้มพี่พี่ตั้มเพิ่งออก
เอาละพี่ตั้มกล่องพระพี่ตั้มกล่องพระ
เขาเพิ่งออกไปใน อี พี สิบหกเนี่ยแล้วคุณสิบเจ็ดแล้วก็มานั่งคุยถึงองค์นี้อีกแล้วเนี่ย
เอาปีที่แล้วใช่ ใช่
โอ้
พระพระพี่ตั้มพี่ตั้มแบ่งให้
องค์องค์นี้มันองค์ที่ผมรู้จักพี่ตั้มเลยนี่แหละ
ใช่
อืมสวยองค์เนี้ยสวยลายแชมป์แล้วนะ
หลายแชมป์
โอ้โหนี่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  จัมโบ้สองครับเนื้อดำเลยครับ นี่
เอาล่าสุดดีกว่านี่จัมโบ้เกสรมึงเช่ามานะ
นี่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 
สองงานใหญ่แล้ว
โอ้
เช่าจากใครมาไม่รู้ด้วย <laughs> เช่านี่เช่าจากคนนี้
<laughs> พระสวยเขาเขาจะต้องมาที่ร้านอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งนะมานั่ง
ใช่
มาถามว่ามีพระสวยๆไหมนี่แหละครับ นี่แหละครับเพจบัญชา
เน้นปลาสวย
ใช่ สวยแรงแพงจบอันนี้อันนี้เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงพี่ แพงแค่วันที่ซื้อ
ใช่ ใช่ครับถ้าใครไม่มั่นใจว่าสวยจริงนี่เขามีแบบติดรางวัลมาแล้วนะ
การันตีให้
การันตีมาแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า
จบเลยพี่เช่า
สายงานประกวดเลยนะเนี่ยนี่สายงานประกวดเลยนะครับถ้าไปงานประกวดเนี่ยเจอเขานี่ทักเขาได้นะครับ
ยาวไม้ตีก็บอก
อ่า ผมนี่แหละคนแรกจะดักที่ อ่าแล้วอยากรู้ว่าที่สะสมมาเนี่ยนี่ผมพูดได้เลยว่านี่แค่ส่วนหนึ่งแน่นอน
ครับ
นะ และที่ผมรู้มาว่า พี่มีอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ในรังพี่สาวเหรอ
เอานั่นนะนั่นกำลังใหญ่นะเดี๋ยวรอพี่ต้องไปจีบเขา
เนี่ย นัดเลยนัดนัด
มา
<laughs> นี่นัดกันกลางรายการครับนัดเลยครับ
นี่นี่พูดพูดตามตรงนะเป็นเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมเห็นว่าห้อยพระหลวงปู่ห้าองค์ตะกรุดอีกดอกหนึ่งด้านหลัง
โอ้โห
พี่ต้องต้องไปจีบให้ให้เขาออกพี่ประสบการณ์เขาเยอะ
ห้อยเป็นนักเลงผู้ชายเลยนะห้าองค์มีตะกรุดอีกอืม
ประสบการณ์เขาเยอะพี่
อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมพระกัน เดี๋ยวเทคสักครู่
ผมมีก็มีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเบื้องนะพี่เบื้องนะพี่มีอีกเรื่องหนึ่งเบื้องนะพี่มีอีกเรื่องหนึ่งก็ มาเช่าพระ วันอังคารกับวันอังคารใช่ไหมตลาดพระพันทิพย์อะ
อืม ครับ
แล้วผมไม่ได้พระเลยพี่มีเงินนะ
อ่า
จะหาเช่าพระไม่ได้คือแบบฟอร์มที่เราจะหามันไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่มีที่จะมาไลฟ์อ่ะ
ครับ
พอวันศุกร์มาอีกตลาดพระ ก็ว่าหลวงปู่บอกหลวงปู่ว่าจะไม่มีพระเลยหาพระเช่าไม่ได้เลยหลวงปู่ แค่นั้นแหละพี่หมดไปล้านกว่าหมดไปล้านกว่า <laughs> เต็มเลยพระสวยตรงไหนไม่รู้เต็มเออนี่ก็อีกเรื่องนึงโอ้โหมีหลายเรื่องพี่
อ่า ใช่ป่ะ โอ้โห
ตอนเป็นเซลล์ก็เหมือนกันลูกค้าติดหนี้ติดอะไร
อ่า
ตามก็ไม่นั่นพอแล้วแค่เราคิดกลางคืนเรากลับไปคิดจะทำยังไงวะ อีกวันหนึ่งมาอยู่ดีแม่งก็โอนมาเออ
ก็คือ ทุกครั้งนี่นึกถึงหลวงปู่เฮ้ยหลวงปู่
นึกถึง เออมันติดขัดนู่นนี่
ช่วยลูกหน่อยเรื่องติดขัดอย่างนี้ปุ๊บเห็นผลเลย
แค่เราคิดแต่แต่ยังไม่ได้ขอหรืออะไรแค่คิดแล้วบอกหลวงปู่
อืม อืม
เนี่ยมันมันอุ้ยมีเยอะพี่หลายเคส
มีเยอะเล่าเลยจัดเลย
อืมได้ก็หนึ่งเนี่ยเดี๋ยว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 โชว์ปลดหนี้ด้วยพี่ขอดันปลดหนี้หน่อย
<laughs> อ่า ไม่เนี่ยเขาถ่ายอยู่เนี่ยเขาถ่ายอยู่เขาไม่ได้คัดเลย
เออนี่ เอาตายอยู่อะเอาตายอยู่อะ
คัดเลย
วันนี้คุยกันธรรมดาไม่เตรียมเลย
ไม่ได้ผม ผมอยากได้ feel แบบนี้
โอ
ผมไม่อยากได้
้
feel คุณมานั่งเก่งกล้อง ผมอยากได้ feel แบบนี้ ผมก็เลยต้องแอบถ่ายกันอย่างนี้แหละ
เอาแล้วพี่เหงื่อแตกพลั่กๆเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวผมไปถ่ายผมผมไปตัดต่อกันด้วย
นี่พี่ดูเนี่ยโชว์โชว์นี่ปลดหนี้จริงๆนี่
เออ
ผมห้อยเนี่ยห้อยปลดหนี้ประสบการณ์ผมนะ
เออ
ปลดหนี้สามองค์เลยพี่
เออคนอะไรห้อยปลดหนี้สามองค์ครับ
ยันตียันนะ
อ่ะคนอื่นก็ยังแบบเอ้ยองค์กลางจัมโบ้เอ้ยเงินล้านบ้างนี่เขาปลดหนี้สามองค์เลยครับ
ก็รุ่นประสบการณ์ผมนี่ปลดหนี้ยันตียันนะเนี่ย
อืม สวยสวยเออห้อยอย่างนี้สวยครับ นี่กะว่ากูต้องรวยเลยนะครับห้อยปลดหนี้สามองค์
ใช่พี่
โอ้โหสุดยอด
แนะนำแนะนำเมื่อก่อนก็ไม่ได้ชื่อรุ่นปลดหนี้นะเราก็รู้กันอยู่
แนะนำ เฮ้ยแต่ หลายหลาย อี พี แล้วนะที่แบบ ปลดหนี้ยันตรี ปลดหนี้ยันตรีก็จัมโบ้นะ หลาย อี พี รู้สึกว่าสองรุ่นนี้จะเป็น สองรุ่นที่ยอดฮิตขึ้นมาเลยนะในในในรายการผมคือแบบว่าจะเป็นประสบการณ์สองรุ่นนี้หลาย อี พี มากลองไปติดตามกันดูนะครับ
ปลดหนี้ปลดหนี้สมชื่อจริงนี่
ใช่ป่ะ
เราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมพี่
<laughs> อันนี้ดีกว่าผมอยากให้
อะไร
พี่อ้วนเนี่ยฝากข้อคิด การสะสมพระเครื่องสำหรับคนที่ กำลังคิดจะเข้ามาเริ่มเล่นเริ่มสะสม อ่าอยากอยากให้ อยากให้พี่อ้วนฝากแนวทางฝากแบบ ในแนวของพี่เลย
หลักหลักๆเลยนะพี่
อืม
อันดับหนึ่งอะศรัทธาก่อนพี่
ถูก
ต้องมาก่อนศรัทธาตามพวกพี่ๆตาม อี พี ก่อนๆพี่โจพี่พี่ตุ้ยพี่ตีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เหมือนกันพี่ศรัทธา ศึกษาสะสม
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้พี่อยากรู้อะไรพี่เข้า Google พิมพ์ มันมีขึ้นหมดแล้วพี่แต่ละรุ่น
มันเป็นมันเป็นแนวทางที่ดีที่สุดที่ถูกทางที่สุดแล้ว
เป็นแนวทางอย่างหนึ่งใช่ ใช่พี่ผมผมแนะนำแล้วก็
นะครับ อืม
เนี่ยอยากรู้อะไรก็ถาม
ครับ
เขามาถามผมก็ได้เข้ามาในเพจผมก็มีเบอร์โทรอยู่โทรมาสอบถามหรือ
อ่า
inbox มาหรือญาติถามพี่ตู่เขาก็ได้เมื่อก่อนผมไม่รู้อะไรผมก็พี่ตู่ ดูให้หน่อยเอ้ยอย่างนี้ สร้างกี่องค์มันเป็นยังไงถามเลยพี่มันจบ
อ่าครับ
ยินดีให้ข้อมูลนะพี่ผมยินดี
ใช่ จริงๆนะเรา เราอยากเป็นพระ ถ้าเรามีอีโก้ในใจเราแล้วเราไม่กล้าถามเราไม่อยากถาม
ถามได้ถามดีกว่า
มันก็จะไม่เป็นนะครับ
ใช่พี่
คนนี้ไม่ตอบถามคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ตอบครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะแต่ละคนเขาไม่เหมือนกันหรอกนะ
อืม ใช่ไหม
แต่ละคนเขายินดีตอบก็มีอย่างผมก็ยินดีตอบนะเรื่อง
ผมไม่รู้อะไรเนี่ยผมจะถามพี่ตู่ถามผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะครับ
ครับ นะก็
ใจดีกันหมดพี่
ศรัทธาศึกษาและสะสม
ขาสัตว์ ใช่
นะ
ถูกต้องเลยพี่
แทบจะพูดเหมือนกันทุก อี พี เลยแต่ว่ามันเป็นแนวทาง
เรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
ที่ ที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่ดีที่สุดแล้ว
ครับ
เงินเรานะเงินเราจริงๆเราควร
เงินเงินเรา
ส่องเองให้ได้ว่าสวยแบบไหน
ใช่มาขอชมพูดคุยได้พี่ยินดี
นะสวย ไม่ต้องสวยด้วยใครหรอกสวยด้วยตัวเราถ้าเราศึกษามาพอสมควรเราก็จะพอรู้ว่าสภาพเนี้ยเฮ้ยประมาณเนี้ยเฮ้ยมันมันสวยนะ
อืม ใช่พอกะเกณฑ์ได้
อ่านะมันมันต้องนิดนึงอย่างน้อยๆก่อนจะ นำเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านมาสะสมมันก็ต้องนิดนึงใช่ไหมนี่
ใช่พี่
เราก็ต้องรู้บ้างนะยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณพี่อ้วนมากๆนะที่ เสียเสียสละเวลามานะ มาแบบ พูดคุยเรื่องพระเครื่องหลวงปู่นะเรื่องพระสวยพระอะไรยังไงก็ติดตามเพจบัญชาได้
ครับไลฟ์สดทุกวันเสาร์ตอนบ่ายโมงตรงนะฝากด้วยนะครับเพจบัญชาหลวงปู่โต๊ะ
นะ อื มครับ
ทาง Facebook
อ่า ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะฝากฝากช่องตู่มหาเวท FC นะครับไลฟ์สดเหมือนกันทุกวัน พุธและอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็เพจบัญชาหลวงปู่โต๊ะไลฟ์สดทุกวันเสาร์
ครับพี่
บ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรงอาทิตย์ละวันพี่
อ่าอย่าลืม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็เราสองคนขอตัวลาก่อนนะครับพบกันใหม่
ครับ
อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ